ผลงานโดดเด่นสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาปีพุทธศักราช 2568 โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2567/68 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบหลักการมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/68 และอนุมัติกรอบวงเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น 9,000 ล้านบาท ประกอบด้วย โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2567/68 และโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรปีการผลิต 2567/68 เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อรักษาราคาข้าวเปลือกให้มีเสถียรภาพโดยเก็บข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉางเกษตรกรหรือสถาบันเกษตรกรไม่ให้ออกสู่ตลาดพร้อมกันจำนวนมาก 2. เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านการเงินแก่เกษตรกรในระหว่างรอการขายผลิตผลข้าวเปลือกและ 3. เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพหรือยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการบริหารโครงการภายใต้มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกระดับจังหวัดปีการผลิต 2567/68 เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2567 เพื่อเห็นชอบให้สหกรณ์ภาคการเกษตรเข้าโครงการและเห็นชอบให้สหกรณ์ภาคการเกษตรที่เข้าโครงการกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและเช่ายุ้งฉางเก็บข้าวเปลือกเพื่อชะลอการขาย สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.พระนครศรีอยุธยาจำกัด เป็นสหกรณ์ที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะอนุกรรมการบริหารโครงการภายใต้มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกระดับจังหวัดปีการผลิต 2567/68 เข้าโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 2567/68 โดยสหกรณ์กำหนดแผนรวบรวมข้าวเปลือกจำนวน 10,000 ตัน โดยใช้เงินในการรวบรวมข้าวเปลือกจากกรอบวงเงินกู้ของธกส.จำนวน 100 ล้านบาท มีผลการรวบรวมข้าวเปลือกภายใต้โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2567/68 ระหว่างวันที่ 2 ธันวาคม 2567 ถึง 6 มกราคม 2568 จำนวน 8,572 ตัน คิดเป็นร้อยละ 85.72 มูลค่า 77,286,471 บาท จำนวนสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรทั่วไปที่เข้าร่วมโครงการกว่า 700 ราย สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรได้รับเงินส่วนต่างที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 4,286,000 บาท โดยสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.พระนครศรีอยุธยาจำกัด ดำเนินการจัดพิธีจ่ายส่วนต่างโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 2567/68 ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 และ 26 กุมภาพันธ์ 2568 จากการที่สหกรณ์ได้รับการจัดสรรกรอบวงเงินกู้จากธกส.ภายใต้โครงการที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้สมาชิกสหกรณ์และประชาชนทั่วไปในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียง มีแหล่งรับซื้อข้าวเปลือกที่แน่นอน ราคาที่เป็นธรรมลดปัญหาการถูกกดราคาจากพ่อค้าโรงสีทำให้สมาชิกสหกรณ์และประชาชนทั่วไปมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเป็นการเพิ่มศักยภาพด้านการบริหารจัดการสหกรณ์อีกทางหนึ่งด้วย